จับแล้วไอ้หื่นพยายามขืนใจเมียนักร้องค่ายเพลงหม่ำจ๊กมกรวบแล้วหนุ่มพยายามทำร้ายเมียนักร้องค่ายเพลงหม่ำจ๊กมกเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2565 จากกรณีชายลักษณะสูงใหญ่สักลายเต็มตัวบุกชิงทรัพย์ร้านเสริมสวยริมถนนบางม่วงบางคูลัดหมู่ 5 อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีแล้วชักมีดขู่หญิงอายุ 45 ปีเจ้าของร้านและยังเป็นภรรยานักร้องค่ายเพลงบั้งไฟเพลของนักแสดงตลกดังหม่ำจ๊กมกลากเข้าห้องน้ำพยายามขืนใจแต่เหยื่อร้องบอกมีประจำเดือนทำให้คนร้ายปลดทรัพย์สินมูลค่ากว่า 30,000 บาทหลบหนีไปล่าสุดคดีนี้เมื่อเวลา 19:30 น.พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมผู้บังคับการสสพ.1 พันตำรวจเอกวรชาติแสนคำรองผู้บังคับการสสพันตำรวจโทภูลสุขเตชะประเสริฐพรรองผู้กำกับ1พร้อมกำลังสืบสวนภาค1จับกุมตัวนายชัยเชษฐ์สะดวกดีอายุ 35 ปีชาวจังหวัดสิงห์บุรีตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่จ 418/2565 ลงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวทะเบียน 4 กไก่กไก่ 4738 กทม และรถจักรยานฮอนด้าสีดำแดงทะเบียน 1 กไก่มม้า 8109 กทม กระเป๋าสะพายสีดำแหวนสร้อยคอและกุญแจรถยนต์ฮอนด้าซิตี้โดยตามจับตัวได้ขณะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีสอบสวนเบื้องต้นยอมรับสารภาพเช้าวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาไปลักขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวของนักการภารโรงโรงเรียนวัดบางไผ่ขี่ไปก่อเหตุพยายามขืนใจหญิงผู้เสียหายในห้องน้ำพื้นที่สน.บางขุนเทียนแต่ถูกแฟนหญิงสาวขัดขวางจนเกิดต่อสู้กันทำให้ขี่รถหลบหนีเข้ามาในพื้นที่ปลายบางจังหวัดนนทบุรีแล้วไปก่อเหตุที่ร้านเสริมสวยโดยใช้มีดจี้พยายามขืนใจภรรยานักร้องค่ายเพลงบั้งไฟเพลนักแสดงตลกหม่ำจ๊กมกเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การชิงทรัพย์และพาทรัพย์นั้นไป